หก ข้อควรระวังก่อนเลือกซื้อบ้านนะคะ ข้อแรกก็คือหลีกเลี่ยงโครงการที่ใกล้สถานที่อันตรายนะคะ เช่น โรงงานนะคะ หรือโรงงานกำจัดขยะนะคะ อาจจะส่งกลิ่นเหม็นนะคะ ถ้าโรงงานอาจจะแบบพวกสารเคมีนะคะ เราไม่ควรไปซื้อบ้านใกล้สถานที่อันตราย สองนะคะ ตรวจเช็คโครงการโดยรอบนะคะ ให้มากนะคะ เช่นแสงสว่างของโครงการนะคะ โครงการบ้านที่คุณไปซื้ออ่ะ คุณอาจจะไปกลางวัน ไปตอนเที่ยง ไปตอนกลางคืนนะคะ ว่ากลางคืนถ้าเข้ามาเปี่ยวหรือเปล่านะคะ มืดหรือเปล่า ไฟมีจำนวนเพียงพอหรือเปล่านะคะ ฉะนั้นคุณจะต้องเช็คว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ ทำมานะคะ แสงสว่างเพียงพอไหมนะคะ และจะต้องมีรอพอด้วยนะคะ คุณตรวจสอบดู คุณลองเข้ามาตอนกลางเช้านะคะ กลางวันหรือเย็นนะคะ ว่ามีรอพอคอยดูแลไหมนะคะ ข้อสามนะคะ เช็คสัญญาอย่างละเอียดนะคะ คุณจะต้องดูสัญญานะคะ สัญญาบ้านซื้อขายนะคะ พวกโฉนดนะคะ คุณตรวจสอบเอกสารให้ครบก่อนที่คุณจะซื้อบ้านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาภายหลัง ถ้าเกิดคุณไม่ตรวจสอบหรือคุณแบบโยนภาระให้ ผู้ขายเป็นคนเช็คนะคะ คุณจะต้องเป็นคนที่เช็คเองด้วย นะคะ ข้อสี่นะคะ ดูแล บ้านนะคะ โดยรอบอย่างละเอียดนะคะ คุณจะต้องเช็คบ้านเป็นนะคะ คุณต้องประเมินบ้านเป็นนะคะ หรืออาจจะจ้าง วิศวะนะคะ หรืออาจจะจ้างคนที่มาตรวจบ้านก็ได้นะคะ ประเมินบ้านให้หน่อยว่าบ้านเนี่ยโครงสร้างเป็นยังไงนะคะ เก่าหรือยัง มากี่ปีแล้วนะคะ หลังคารั่วไหมนะคะ กำแพงมีรอยแตกแยกหรือเปล่านะคะ คุณจะต้องตรวจทุกจุด ห้องน้ำยังใช้ได้ไหม ส้วมเต็มหรือเปล่านะคะ หรือมีอะไร อุปกรณ์นะคะ หลังคารั่วไหมนะคะ คุณจะต้องเช็คบ้านอย่างละเอียดก่อนที่คุณจะซื้อทุกครั้ง ห้านะคะ หลีกเลี่ยงพื้นที่น้ำท่วมนะคะ ก็จะต้อง ย้อนย้อนหลังไปเนาะหลายๆปีว่า จุดที่คุณซื้อเนี่ยเคยน้ำท่วมไหมนะคะ เราก็จะไม่ซื้อพื้นที่ต่ำนะคะ หรือพื้นที่ลุ่มที่เป็นทางระบายน้ำนะคะ เราจะซื้อที่ที่สูงหรือว่าไม่เคยมีน้ำท่วมมาก่อน คุณจะ ปลอดภัยมากกว่านะคะ ซื้อครั้งเดียวแล้วให้จบไปเลยข้อหกนะคะ ข้อสุดท้ายไม่ควรซื้อบ้านนะคะ งบที่สูงกว่าที่ตั้งไว้ เพราะอะไรนะคะ สมมติว่าคุณตั้งงบไว้สองล้านนะคะ ไม่เกินสองล้านนะคะ แต่คุณไปเจอบ้านที่คุณถูกใจ สามจุดเก้า ล้านบาทนะคะ แล้วคุณไปซื้อบ้านตรงนั้น กำลังของคุณจะในการผ่อนนะคะ มันจะ เขาเรียกว่า มันจะเครียดอะนะคะ แล้วก็คุณอย่าลืมนะว่าคุณต้องซ่อมแซมบ้านนะคะ คุณต้องตกแต่งบ้านอีกนะคะ คุณต้องซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านอีกนะคะ ฉะนั้นต้องเผื่องบที่ทำให้ตัวเองไม่เดือดร้อนมากเกินไปนะคะ และนี่ก็คือ หก ข้อควรระวังก่อนเลือกซื้อบ้านค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากได้บ้านในฝันนะคะ ในบริเวณจังหวัดสงขลา อำเภอหาดใหญ่นะคะ คุณสามารถเข้ามาสอบถามคุณชลลี่ได้นะคะ ว่าคุณอยากซื้อบ้านนะ อยากได้โซนนี้นะ โซนทุ่งลุงนะ โซนในเมืองนะ โซนค้าขายช่วยแนะนำหน่อยนะคะ หรือโซนชานเมืองแนะนำให้หน่อยนะคะ วันนี้นะคะเรามีบ้านนะคะมากกว่า สองร้อย รายการนะคะ คุณสามารถเลือกให้เหมาะสมตามงบนะคะ ตาม ตาม เป้าที่คุณเขียนไว้นะคะ ฉะนั้นเข้ามาปรึกษาได้ค่ะ คุณชลลี่นะคะจะสานฝันบ้านในฝันของคุณให้เป็นจริงค่ะ